ค่ะ Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ความรักแนวโน้มความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในลัคนา หรือราศีพฤษภในช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า ช่วงท้ายของปีนะคะ Energy ของพฤษภจะเป็นยังไง The Magician น่าจะมีสิ่งที่ดีๆนะคะ ที่จะเกิดขึ้นใหม่กับคุณ The Hermit Knight of Swords Ace of Wands แล้วก็ Five of Pentacles ใช่แล้วนะคะ สิ่งใหม่ๆนะ คุณกำลังอยู่ใน เอ่อ Energy ของ The Magician นะคะ The Magician เนี่ยก็คือคนที่ เอ่อ เรียกว่าสามารถที่จะทำสิ่งต่างๆ ให้มันเกิดขึ้นได้ตามที่ใจคุณปรารถนาเลยทีเดียวนะคะ เพียงแต่ว่าขอให้คุณลงมือ เพราะอะไร เพราะว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ หรือว่า อ่า มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หนุนหลังคุณอยู่ด้วยนะ เรียกว่าช่วงนี้คุณ อ่า มีความสามารถมากโดดเด่นเป็นพิเศษเลยทีเดียวนะคะ บางทีก็เป็นในเรื่องของการที่ อ่า <coughs> คุณเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านใดด้านหนึ่ง หรือกำลังจะศึกษานะคะ ในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง บางคนก็อาจจะเป็นเรื่องของการเรียนต่อหรืออะไรแบบนี้ด้วยนะคะ อืม ที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะอยู่ในช่วงของการ เอ่อ โหมดที่อยู่นิ่งเงียบสักพักหนึ่งนะคะ อยู่กับตัวเอง การที่คุณอยู่กับตัวเองเนี่ยก็คือเหมือนกับว่า คุณได้ตื่นรู้อะไรบางอย่างนะคะ จนพบความต้องการที่แท้จริงของตัวเอง ในขณะเดียวกันเนี่ย คุณก็อาจจะพิจารณาไตร่ตรองเรื่องราวต่างๆ ทำให้คุณเนี่ยนะคะ เป็นคนที่แบบว่าโอเค อยากที่จะลงมือทำอะไรบางอย่างนะคะ ก็คือเหมือนกับว่า ในช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงของความฮึกเหิมของตัวคุณนะคะ อยากที่จะทำอะไรตัดสินใจอะไรที่มันโดยเฉพาะสิ่งใหม่ๆนะคะ สิ่งที่คุณมี passion เพราะฉะนั้นเนี่ย บางคนก็อาจจะ เอ่อ เริ่มต้นนะคะ ในเรื่องของการทำงานหรือธุรกิจอะไรที่คุณมีความชอบนะคะ มีความรักความหลงใหลในงานนั้นๆน่ะ มันจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าในจิตใจลึกๆของคุณเนี่ยอาจจะต้องมีการเยียวยาเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าบางทีคุณอาจจะรู้สึกถึงว่า เอ่อ มีความเหงาโดดเดี่ยวอ้างว้างบางอย่างนะคะ อ่า ถ้าคุณมี อ่า เป็นคนโสดอย่างเงี้ย คุณอาจจะรู้สึกโดดเดี่ยวอ้างว้าง แต่ถ้าคุณมีคู่บางทีคุณอาจจะมีความรู้สึกว่ามีเขาเหมือนไม่มีหรือเราต้องวิ่งไล่ตามอะไรแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงจุดเนี้ยก็เลยเป็น แรงผลักดันให้คุณเนี่ยอยากที่จะเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆ อยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่กับตัวเอง ที่อยากจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองนั่นเอง ในช่วงนี้ก็อาจจะมีคนที่อยากที่จะเข้ามาหาคุณด้วยนะคะ พลังงานใหม่ๆ อยากที่จะแบบ เข้ามาหาคุณอย่างที่แบบค่อนข้างจะใจร้อนอะไรแบบนี้นะ คืออยากทำความรู้จักกับคุณอะไรแบบนี้ได้นะคะ ส่วนคนที่ บางทีคุณอาจจะมีความรู้สึกโกรธ ใครบางคนอยู่ก็ได้นะคะ จากไพ่ Knight of Swords เนาะ เพราะว่ามันเหมือนกับบางทีมีการพูดจาปะทะกันอาจจะเป็นคนรอบข้างหรือแม้แต่คนรักอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้นะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ เขา เขาไม่เข้าใจเราหรือเปล่านะ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับ ธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุมแล้วก็ชาวกันได้ ต่อไปนะคะเราจะไปดู energy ของใครคนหนึ่งที่จะเกี่ยวข้องกับพฤษภนะคะ ว่าเขาเป็นอย่างไร The Star มี พลังงานของ ลัคนาราศีกุมได้นะคะ Eight of Cups The Emperor หรือจะเป็นราศีเมษ Two of Cups คนที่คุณรักเขารักเขารักคุณนั่นเองนะคะ The Hierophant มีความเป็นพฤษภอยู่นะ อืม เรื่องราวนะคะในตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าคนคนนี้เนี่ยนะคะเขา อยู่ในช่วงของการ เยียวยาตัวเองนะคะหรืออาจจะแบบ เป็นช่วงของการที่เขาเนี่ยอยากที่จะใช้ชีวิต อยู่กับตัวเองให้ได้มากที่สุดนะคะมันมีในเรื่องของอ่า ความ สำเร็จ ที่ <coughs> เขาตั้งความหวังไว้นะอา อาจจะตั้งความหวังว่าจะต้องประสบความสำเร็จในเรื่องของชีวิต หน้าที่การงานนะคะหรือว่าความมีชื่อเสียงคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่มีชื่อเสียงนะดูเขาอาจจะเป็นคนที่มีโปรไฟล์ดีนะคะอาจจะมีความเป็นต่างชาติได้หรือคนที่แบบมี หน้าที่การงานหรือทำตำแหน่งมียศมีเกียรตินะคะหรือว่าเป็นคนที่เป็นที่น่าเชื่อถือของคนทั่วไปอะไรแบบนี้ได้นะคะเป็นคนที่มีระเบียบแบบแผน นะแล้วก็ค่อนข้างที่จะทำอะไรก็คือยึดถึงความถูกต้องชัดเจนเป็นหลักแล้วก็แฝงไว้ด้วยอีโก้เขามีความเป็นผู้ใหญ่สูงนะคะอืมไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่เนาะคือเหมือนเป็นคนที่มีวุฒิภาวะสูงมากๆเลย เขาอาจจะเคยแบบหันหลังหรือว่าก้าวเดินออกมาจากอะไรบางอย่างที่เป็นสิ่งที่รู้สึกว่าไม่ใช่นะคะเขาอาจจะออกมาจากความสัมพันธ์เก่าๆก็ได้นะแล้วก็เหมือนกับว่า มาเยียวยาตัวเองมาดูแลตัวเองอะไร สักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็กลับมาอยู่กับตัวเองรักตัวเองนะคะ แล้วเขาก็ได้มาค้นพบความรักที่แท้จริง ซึ่งหวังว่าน่าจะเป็นคุณนะคะพฤษภที่เขามีความรู้สึกว่าเออเราสองคนดูเป็นอะไรที่เหมาะสมกันนะในความรู้สึกของเขา แล้วเขาก็รักคุณ ถ้าคุณรักกับเขาคนนี้นะคะ เขาก็มีความรักให้กับคุณด้วยเช่นกันนะ แล้วก็บางทีคุณกับเขาอาจจะเคยห่างกันไปก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีการกลับมาพบกันอีกครั้งด้วยความรู้สึกที่รักมากกว่าเดิม แล้วก็อาจจะวางแผนในเรื่องของอนาคตอันยาวไกลก็ได้นะคะ อาจจะมีเรื่องของการที่จะพูดถึงอนาคตร่วมกัน หรือว่าการมั่นหมายแต่งงานก็ได้ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องของอนาคตเป็นความหวังในอนาคตนั่นเอง โอเค นี่ก็คือพลังงานของใครคนหนึ่งต่อไปนะคะ เราจะไปดูสถานการณ์แล้วก็แนวโน้ม ให้กับพฤษภกันนะคะว่า สถานการณ์นะคะในชีวิตตอนนี้เป็นอย่างไร ความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไรนะคะ Six of Cups เป็นพลังงานของคนเก่าๆนะคะ คนเก่าๆ เพื่อนเก่า คนรักเก่าอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนในอดีตชาติก็ได้นะคะ มีพลังงานของความอายุที่แตกต่างกันนะ Two of Swords มีเรื่องของการที่จะต้องตัดสินใจบางอย่าง Five of Pentacles Three of Swords The Star The Hierophant Nine of Pentacles The Fool Three of Cups สุดท้ายจะเป็นอะไรนะคะ Four of Swords น่าจะเป็นช่วงที่ต่างคนต่างก็ต้องเยียวยาตัวเองจากบาดแผลเก่าๆแหละนะคะ เพื่อเตรียมพร้อมที่จะฟื้นรับนะคะกับสิ่งใหม่ๆเนาะพลังงานของคนเก่าโดดเด่นจริงๆนะ ถ้าคุณไม่มีคนเก่าน่าจะเป็นคนที่แบบเคยมีพรหมลิขิตร่วมกันมานะคะ ในอดีตเนี่ยคุณอาจจะแบบเคยรู้สึกถึงความเหงาโดดเดี่ยวอ้างว้างนะคะ คุณมีความรู้สึกว่าเคยวิ่งไล่ตามใครสักคนหนึ่ง แล้วเขาก็ไม่ทุ่มเทเท่ากับที่คุณทุ่มเทให้กับเขานะคะ ก็อาจจะทำความน้อยอกน้อยใจให้กับคุณ แต่ตัวคุณก็คิดว่ามีศักดิ์ศรีเพียงพอที่ไม่อยากที่จะวิ่งไล่ตามใครนะคะ คุณสามารถที่จะปลดล็อกตัวเองนะคะ ออกมาจากความรู้สึกที่มันมืดมนนะคะ หรือความรู้สึกที่มันรู้สึกเหน็บหนาวอ้างว้างแบบนั้นออกมาได้ แล้วคุณก็มีความรู้สึกว่า อยากที่จะเดินไปข้างหน้า อยากที่จะเป็นอิสระแล้วก็ปลดปล่อยตัวเองออกมา อืม คุณอาจจะปลดปล่อยตัวเองออกมาจากสถานการณ์ที่มีคนวุ่นวายหลายๆคนนะ แล้วก็คุณอาจจะใช้เวลาอยู่กับเพื่อนฝูงนะคะ หรือว่า อ่า มีมิตรภาพที่ดีกับใครสักคนหนึ่ง แต่ถ้าเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ดูมันมีมากกว่าคน สองสาม คน หรือว่า อืม มีในเรื่องของอะไรล่ะ การไม่ให้สถานะอะไรเงี้ย คุณก็เหมือนกับแบบ เออ มันไม่ชัดเจน คุณก็อยากจะเดินออกไปเช่นกันนะคะ ถึงแม้ว่าในใจอาจจะมีความรู้สึกยังเจ็บปวดอยู่อะไรอย่างนี้นะคะ อาจจะมีความรู้สึกเจ็บแปลบบ้าง บางครั้งที่นึกถึงนะคะ แต่ว่าคุณก็รู้สึกว่า คุณเยียวยาตัวเองได้ดีมาก คุณปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะ ให้มีความพร้อมเนาะ คุณมียังมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับใครบางคนที่เป็นคนเก่าๆอยู่นะคะ หรือว่ามีในเรื่องของความคิดถึงพลังงานเก่าๆอยู่บ้างเหมือนกันนะคะ แล้วก็ เขาอาจจะมีความ อยากที่จะ มาง้อขอคืนดีขอโทษ แล้วก็มีในเรื่องของการให้อภัยซึ่งกันและกัน ใครก็ตามที่เป็นคนที่รู้สึกว่าผิดหรือทำให้อีกคนหนึ่งผิดหวังอ่ะ อืม เขามีความรู้สึกอยากได้รับการให้อภัยนั่นเองนะคะ แต่ ตัวคุณกับเขาซึ่งเป็นคนที่แบบเหมือนเป็นอดีตที่เป็นความเจ็บปวดตรงนั้นนะอาจจะแบบเหมือนกับติดขัดในเรื่องของการสื่อสารนะคะ อาจจะมีการ อ่า ไม่ติดต่อนะคะ หรือว่าสื่อสารกันแล้วไม่เข้าใจก็เลยมีความรู้สึกว่าโอเค บางทีเนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่เรา อาศัยในช่วงเวลาสั้นๆช่วงเนี้ยมาอยู่กับตัวเองก่อน แล้วก็มาโฟกัสกับเรื่องของการงานการเงิน คุณจะมีความโดดเด่นเรื่องการงานการเงินนะคะ เหมือนกับว่าโอเค จะประสบความสำเร็จ จะมีเรื่องเงินที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกมัน ชุ่มชื่นหัวใจนะคะ อ่า มีความสุข ส่วนในเรื่องของ ความรักเนี่ย มันก็เป็นเรื่องของอะไรล่ะ สิ่งที่คุณจะต้องใช้การพิจารณาไตร่ตรอง แล้วก็ อ่า เยียวยากับบาดแผลเก่าๆก่อน นะ ก่อนที่จะมีแบบ การเริ่มต้นใหม่ของคุณน่ะ ซึ่งการเริ่มต้นใหม่ครั้งเนี้ย มันก็อาจจะเป็นคนเก่าก็ได้ที่กลับมาแล้วเขาแบบ เออ เหมือนกับว่า มาอยากที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับคุณมากขึ้น เพราะว่าผ่านในเรื่องของการ รู้แล้ว ว่าควรจะทำยังไงในความสัมพันธ์นะคะ มีการปรับตัวมากขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ เพราะมันต้องอาศัยช่วงเวลาของการหยุดพัก เพื่อปรับ <coughs> จูนหัวใจซึ่งกันและกัน นะคะ <coughs> ขออภัยนะคะ ให้ดีขึ้นนั่นเอง เอาล่ะ และนี่ก็คือนะคะ ในสถานการณ์และแนวโน้ม ต่อไปเราจะไปดูข้อความในใจนะคะ จากใครคนหนึ่งว่า เขาคิดแล้วก็รู้สึกไงกับพฤษภ Your compassion always melt my heart เขารู้สึกเขาคิดถึงคุณเนี่ย ก็จะคิดถึงเรื่องของเอ่อความจิตใจดีของคุณ เขารู้สึกคุณเป็นคนที่จิตใจดีนะ เข้าอกเข้าใจนะคะ ใจดีมีเมตตาอะไรแบบเนี้ย I'm not sure that I deserve it อืม ซึ่งบางครั้งเขาอาจจะรู้สึกว่าคุณดีเกินไปก็ได้นะคะ แล้วจนเขารู้สึกว่าเขาไม่แน่ใจเลยว่าเขาจะคู่ควรกับความดีของคุณหรือเปล่า I pretend not to care but actually I miss you like crazy บางครั้งเขาก็ทำเป็นแบบเหมือนไม่สนใจคุณนะ ไม่แคร์คุณอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วไม่ใช่อย่างนั้น จริงๆแล้วเนี่ยเขาคิดถึงคุณมากๆเลย <coughs> พลังงานหกถ้วยนี่อาจจะเป็นเขาที่เขาคิดถึงคุณมากเลยก็ได้ I don't want you to go อืม ใจลึกแล้วเขาก็ไม่อยากให้คุณไปนะ ไม่อยากให้คุณเนี่ยต้องจากไปไหนหรือเหินห่างไปไหนทั้งสิ้น เพราะอะไร You're my dream come true เพราะคุณคือคนในฝันของเขานั่นเองนะคะ ต่อไปเราจะไปดูความลับที่อยู่ในใจของเขาว่ามีความลับอะไรที่ซ่อนอีกบ้าง I'm becoming a better person ตอนนี้ฉันได้ปรับปรุงตัวแล้วนะ ฉันกลายเป็นคนที่ดีขึ้นแล้วล่ะ My life is not together as it seems ชีวิตของฉันมันไม่ได้เป็นอย่างที่เห็น อืม มันมีเรื่องราวของความเข้าใจผิดกันอยู่ I know that I crossed the line with you เขารู้ดีนะว่าบางทีคุณกับเขาอาจจะมีเส้นบางๆกั้นหรือว่าอะไรที่มันดูปีนเกลียวกันอยู่นะ You speak to me through music แต่ว่าคุณกับเขาเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าสื่อสารติดต่อกันได้นะคะ อาจจะแบบเหมือนกับการโพสต์เพลงนะ หรือว่าการใช้เสียงเพลงแล้วก็มีการคิดถึงกันด้วยเสียงเพลงหรืออะไรสักอย่างที่เป็นบทกวีก็ได้นะคะ We need we need to let each other go แต่ว่าในใจเขาก็ยังคิดว่าบางบางทีเราก็อาจจะจำเป็นจะต้องปล่อยกันไปเนาะ มันก็มีความสับสนหลายๆอย่างในหัวใจเขาเหมือนกัน บางทีการที่เขาอยากปล่อยคุณไป ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขาอาจจะรู้สึกเหมือน อืม ยังดูแลคุณไม่ดี ยังไม่ค่อยคู่ควรก็ได้นะ ต่อไปนะคะ เราก็จะไปดูเส้นทางแห่งความรักนะคะ ให้กับพฤษภในเส้นทางนี้ต้องผ่านอะไร Secretly Admire อาจจะมีเรื่องของการเริ่มต้นจากการแอบรักแอบชอบก็ได้นะ มีใครบางคนแอบชื่นชม อืม เป็นความรักที่แอบซ่อนเร้นไว้ก็ได้ในหัวใจ Divine Masculine โดยเฉพาะคนที่เป็นพลังงานเพศชายนะคะ โอ้ จับขึ้นมาได้สองใบ Family Issue มีเรื่องราวประเด็นเกี่ยวกับครอบครัวหรือเปล่าเอ่ย มีเอ่อเรื่องราวครอบครัวที่จะต้องแก้ไขจัดการหรือต้องเยียวยานะคะ และมีคนนอนไม่หลับด้วยนะ Lack of sleep อืม นอนหลับไม่ลง นอนไม่หลับ อดตาหลับขับตานอน อาจจะเรื่องของการที่จะต้องเยียวยานะคะ ของตัวเองแล้วก็ครอบครัวอะไรแบบนี้ก็ได้ หรือมีภาระหน้าที่นะคะ เออ อาจจะมีใครบางคนที่อาจจะติดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงินด้วยนะ Reclaim space แล้วก็ขอพื้นที่ส่วนตัว ขอห่างสักพักเกิดขึ้น ต่อไปนะคะ เราจะไปดูลักษณะความรักความสัมพันธ์กัน ว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร Holding on บางทีอาจจะแบบเหมือนกับ อืม มันมีการยื้ออยู่นะคะ แต่ว่ามันเคยเกิดเหตุการณ์ของการเลิกลานะคะ หรือว่าห่างเหิน Goodbye ลาจากอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ อืม มันเป็นช่วงของ ถ้าคุณต้องลาจากใครสักคน มันอาจเป็นช่วงของการรอคอยก็ได้นะคะ ใครที่เป็นเนื้อคู่เป็น soulmate ของคุณจริงๆอ่ะ คนนั้นน่ะจะได้ อ่า แต่งงานกับคุณนะคะ อ่า แต่งงานหรือว่าแบบมี commitment อะไรแบบนี้นะคะ เพราะนั้นมันก็อาจจะเป็นขั้นตอนที่ดูสลับกันได้นะคะ คือว่า อืม จากลาจากใครบางคน แล้วก็อยู่ในช่วงของการรอคอยจนกว่าจะรู้หัวใจตัวเองว่า โอเค ใครที่เป็น soulmate ที่แท้จริงนั่นแหละถึงจะเข้ามานะคะ soulmate ที่แท้จริงถึงจะอยู่ ที่จะสามารถไปกันต่อได้แบบยาวๆนั่นเอง ต่อไปนะคะ เราจะไปดู Angel ให้คำแนะนำสำหรับพฤษภคืออะไรนะ It is safe for you to love นะคะ ต้องถามหัวใจตัวเองแล้วล่ะว่า ความรักครั้งนี้ปลอดภัยหรือเปล่านะคะ ลองเปิดใจให้กว้างแล้วก็ลองถามดู Playfulness อืม Honeymoon Finances and Career แล้วก็ Release your ex เหมือนไพ่อยากจะแนะนำว่า อ่า ปลดปล่อยพลังงานเก่าๆนะคะ พลังงานที่ไม่ดี พลังงานที่เป็นลบ พลังงานที่ไม่ปลอดภัยเนี่ย ปลด อ่า ปลดปล่อยออกไปก่อนเลยนะคะ เสร็จแล้วก็มาอยู่กับตัวเอง มีความสุขกับตัวเองไปก่อนเนาะ ในตอนนี้อย่าเพิ่งไป อ่า เรียกว่าอะไรล่ะ จริงจังมากนักนะคะ จงใช้ชีวิตให้มีความสุข แล้วก็ อ่า ไปโฟกัสเรื่องการงานการเงินก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวโอกาสดีๆในเรื่องของความรักก็จะมาเองนะคะ ดีไม่ดีอาจได้แต่งงานแล้วก็ฮันนีมูนด้วยก็ได้นะ ใครที่จะมี เอ่อ ข่าวคราวนะคะ เรื่องการแต่งงานหรือ เอ่อ การแต่งงานมั่นหมายแต่งงานเนี่ย ลองคอมเมนต์มานะ ต่อไปนะคะ เราก็จะไปดูข้อคิดสำหรับพฤษภคืออะไรนะคะ สำหรับข้อคิดนะคะ It too shall pass just let it go คือทุกอย่างเนี่ยคุณอาจจะคิดว่าโอเคมันมีปัญหาสะสมอะไรที่ยังออกมาไม่ได้นะเขาบอกว่า let it go จงปล่อยวางไปนะคะ เดี๋ยวเรื่องราวเดี๋ยวมันจะผ่านไป แต่อย่าลืมว่ามันจะมีบางอย่างที่ยังดูไม่ค่อยปลอดภัยสำหรับคุณนะคะ อาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่หรืออะไรที่แบบ ยังติดปัญหาอะไรต่างๆ ตรงเนี้ยมันยังดูไม่ค่อยยังไม่ค่อยน่าไว้วางใจเท่าไหร่ นะคะ The answer is yes มีสิ่งที่ค้างคาใจคุณหรือเปล่าเอ่ยนะคะ เราก็ยังไม่สามารถบอกได้มากนะ แต่ว่าสิ่งที่ค้างคาใจคุณเนี่ยไพ่อยากจะบอกว่ามันอาจจะใช่ก็ได้นะอืมกับสิ่งที่ติดอยู่ในใจนะคะ ซึ่งคุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวในลักษณะแบบนี้ที่เป็นเรื่องราวของคุณเองได้ หรือว่าสมัครเรียนเราก็มีนะคะคอร์สสอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลนะคะ ใครที่ต้องการดูไพ่ให้กับตัวเองนะคะ หรือว่า อยากที่จะสร้างรายได้เสริมนะคะ แล้วก็คอร์สดึงดูดรักแท้นะคะ ใครที่ต้องการดึงดูดคนที่มีพลังงาน Soulmate Twin Flame นะคะ หรือว่าคนรักที่ดีคนที่คุณต้องการเนี่ย ให้สมหวังในเรื่องของความรักนะคะ เราก็จะใช้กฎแรงดึงดูดได้ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe Like แชร์ คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จโชคดีนะคะ แล้วก็มีความสุขมากๆ ไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ